ท่านผู้ชม ผมพิมพ์ translate มั่วๆ นี่ผมพิมพ์เอ่อ ไอ ดี เลยเขียนตามได้ และใน translate น่ะ อังกฤษแปลไทยบอกว่า อย่ามายุ่งกับกู อ่ะ เอาไหม มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกทีถ้าผมดูนะ ชึบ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  กิฟกิฟ โอเคชึบชึบชึบเดี๋ยวนะ A C O F อ่ะ ตัวเลข เอ๊ะ โอเคพิมพ์มั่วเออเออมันแปลว่า สาธุ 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 อะไรวะเนี่ย นี่ผมทำอะไรลงไปท่านผู้ชม ลองมี challenge นี่ไหม พิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นไทยนะคำมั่วๆ แล้วมันแปลไทยคำแปลกๆ ด้วยคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ไว้เลยนะครับ